ขอบคุณคนที่เขา
อืม
คิดถึงแล้วก็ยังคงรักเราเสมอมาก็เลยเอามาเป็นเพลงต้องคำสาปแล้วเราก็เลือกเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกในการเปิดตัววงของเราเพลงแรกใน
โอ้ ค่ะ
ที่เป็นซิงเกิลแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีของวง Power Pat นะฮะ
อืม
ว้าว
ผมคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ที่เหมาะมากๆก็เลยหยิบเพลงนี้มาทำกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยคือ PowerPat ดั้งเดิมเลยถูกไหมคะ
ดั้งเดิมฮะตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
อืม
ทำไมทุกคนดูหล่อและคงสภาพ
เนอะ
แบบทุกคนแบบเหมือนรู้อนาคตแบบว่าพี่แพทกลับมาแล้วแล้วก็จะเตรียมเพลงมาแล้วพอปล่อยเพลงปุ๊บคือประชาชนทุกคนรอยอดวิวจะปังอย่างเงี้ยพี่ๆทำไมแบบทุกคนเหมือนรอเหมือนรู้อะขอตัวแทน
โอ้
อืม
สักคนได้ไหมคะมีใครพูดได้ไหมคะในนี้
มี
พูดได้หมดฮะไม่มีใครเป็นใบ้
อ๋อ อ๋อพูดได้
พูดได้ครับ
ฮะตรงนี้
ขอโทษค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ได้เตรียมนะฮะมันเหมือนเราใช้ชีวิตปกติแต่มันคล้ายกันนะครับคือแบบวิถีชีวิตคล้ายกันกินคลีนไม่ดื่มอะไรพวกนี้ครับก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย
หล่อมากดูดีม
โอ้
ก็ไม่
ดูแลตัวเองดีมากๆเดี๋ยวนะคะเออนี่คือเสียงปกติเหรอคะ
าก ค่ะ
เสียงปกติครับ
โอ้โหเสียงปกติลุ่มลึกมากๆเสียงหล่อมากอ้าวแต่ว่าเพิ่งอยากรู้คือว่าแล้วทุกคนคือคิดยังไงว่าใครเป็นคนบอกเฮ้ยมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟอร์มทีมกันดีกว่าแพทออกมาแล้ว
คือมันเป็นความคิดของผมตั้งแต่แรกแล้วนะผมคุยกับพี่เท็ดดี้ผู้จัดการวงซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวงด้วย
ค่ะ
คุยกันมาตลอดแล้วฮะแล้วพอถึงวันที่ผมออกมาเนี่ยก็ เปรมนะฮะเปรมก็มารับแล้วก็พี่เท็ดดี้ก็มารับมันเป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้วผมก็เลยสอบถามผ่านทางเปรมแล้วก็ถามพี่เท็ดดี้ว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะนัดเจอคุยกันตอนแรกเราไม่ได้แบบว่าจะคิดว่าจะกลับมาทำเพลงมีอะไรที่มันเยอะขนาดนี้นะ
อืม อืม
ค่ะ
เราแค่แบบอยากจะกลับมาเจอกันเพื่อนฝูงแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นดนตรีด้วยกันแล้วก็ถ้าได้ทำเพลงด้วยกันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ฮะแต่ทุกวันนี้ที่มันเกิดขึ้นมันคือเกินสิ่งที่ผมคาดคิดไว้ตั้งแต่แรกมันไปไปไกลเยอะมากครับไปไกล
ค่ะ อืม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 
ค่ะ
เยอะมาก
อ่ะถามคุณฟ้ามั่งคุณฟ้าคิดไหมว่าออกมาเนี่ยกลับมาทำวงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแบบ
ครับผม
feedback จะดีขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ครับก็
อืม
ตกใจนิดหน่อยครับว่าทำไม เราเป็นวงที่แก่แล้วคนก็ยังชอบอยู่
เฮ้ยแก
ไม่แก่นะ
คุณหมอฮะ
อ๋อ
อ่า
เขาเป็นคุณหมอนะฮะคุณหมอฟ้าครับ
เป็นคุณหมอเหรอ
เป็นเป็นแค่จบมาครับแต่ว่าไม่ได้ทำงานครับผม
อ๋อเรียนจบเรียนจบหมอมาด้วย
ใช่
สัตวแพทย์เฉยๆ
อ๋อพอดีเลยค่ะดิฉันค่อยสบายค่ะถ้าทางสัตวแพทย์นี่ต้องการมาก
สัตวแพทย์อ๋อ ดูปวดท้องเออ
โอเคครับ
โอ้แต่ว่า feedback ดีมากคุณฟ้า
ดีมากครับดีกว่าที่คิดเยอะมากครับ
อืม ดีกว่าที่คิดคุณเจี๊ยบล่ะคะเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
ค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ
อืมนะคะตอบเหมือนคุณเปรมเลยเมื่อกี้
อ่า
คือเจ๊เป็นคนพูดน้อยครับจริงๆฮะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
พี่เป๊กพยายามอย่าให้โจทย์ยากเขานะฮะ
เป็นไงคะ
คือคือ
เขาจะประมวลผลช้า
แล้วเช้าๆด้วยต้องขอโทษด้วยนะคะที่จับช่วงนั้นนะคะ
แหมถึงก็ต้องขอโทษเลยทีเดียวนะ
แต่ว่าปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดเพลงที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้ปล่อยมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่แพท
แปดวันเก้าวัน
แปดวันครับผมตอนนี้
แปดวันเก้าวันยอดวิวเป็นไงคะตอนนี้
โอ้แปดล้านกว่าแล้วครับ
โอ้โห
อืม
น่าจะถึงสิบล้านในเร็วๆนี้
ดูดิ นี่นี่นี่
เห็นบอกตอนนี้คิวอีเวนต์คือยาวมาก
ครับก็มีงานจ้างด้วยฮะ
ค่ะ
ค่ะ
งานจ้างงานโชว์คอนเสิร์ตแล้วก็งานออกรายการช่วงนี้ช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเดินสายโปรโมทเพลงนะแล้วก็จะเห็นเราตามรายการต่างๆแล้วก็ตามสถานีวิทยุอะไรด้วยแล้วก็
ค่ะ อืม
ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปต้นเดือนนะฮะก็จะลุยเดินสายคอนเสิร์ตแล้วฮะก็จะเป็นงานโชว์ต่างๆตามสถานที่ต่างๆ
เออ อืมพร้อมเจอพร้อมที่จะพบปะแฟน
ค่ะ
พร้อมครับแน่น
เพลง
ครับผม
ทั้งเดือนเลยฮะ
แน่นทั้งเดือนเลย
คิวยาวไปถึงเดือนมิถุนานู่นเลยฮะ
โอ้โหดูอ้าวงั้นต้องถามหน่อยว่า
ค่ะ
daddy daddy ออกมาเนี่ยแฟนๆเรียกว่า daddy เห็นตอนแรกบอกว่าเขินไม่ชินเลยอ่ะ
ใช่มันก็
เออ
คือตอนแรกเราเราไม่เข้าใจว่าเขานับถือเราเป็นพ่อเราแก่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยก็คน
ก็ก็คงอย่างนั้นเลยมาฮะ
แต่ว่าพอสอบถามไปสอบถามมามันกลับไม่ใช่ความหมายที่เราเคยเข้าใจ
ยังไงฮะ เออ
ค่ะ
อืม
ฮะเขาบอกว่าเป็น อะไรนะ daddy ที่ไม่ใช่พ่อ
อ่า daddy ที่ไม่ใช่
อืม
อืม
เออไม่ใช่พ่อแล้วจะเป็นอะไร
พ่อ ค่ะ
เออ
ผมก็ก็ก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่
อืม
จากงงไปแล้วงง double เข้าไปใหญ่
งงในงงไปอีก
งงในงง
คุณเจี๊ยบคุณเปรมคุณฟ้าเคยเคยเรียกเขาไหมฮะ daddy daddy
ปกติไม่เรียก daddy ครับเรียกอาจารย์ครับผม
เรียกอาจารย์เลยเหรอคะโอ้อาจารย์ทาง
ครับ
ค่ะ
ด้านไหนคะทำไมเรียกระดับอาจารย์
อาจารย์ด้านจิตวิญญาณครับ
อ่ะอ่ะอาจารย์ใหญ่
จิตวิญญาณโอ้โหอาจารย์ด้านจิตวิญญาณ
เขา
คุณหมอยังเรียกอาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณเลยนะ
ต้องเรียกอาจารย์ครับผม
เขายกผมให้เป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณ
ใช่เป็น
ค่ะ
นี่คือเพราะว่าเห็นแบบนี้พี่เป๊กกี้คุณผู้ชมคุณแพทเนี่ยเหมือนกับเป็น life coach ให้กับเพื่อนๆพูดแบบนั้นได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ก็ได้ฮะกับกับ
ได้ครับ
อืม
ทุกคนที่มาสอบถามแล้วก็มามามาให้ผมแบบแชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ทุกคนครับ
อืม เรียกอย่างนี้ไม่ผิดใช่ไหมคุณเปรม
ไม่เออคือไม่ผิดครับ
แต่คุณแต่คุณเจี๊ยบยังดูงงๆอยู่นะคะอาจจะต้องอาจจะต้อง coaching เพิ่มนิดนึงนะเพราะอะไรนะพี่อะไรนะพี่ตายังดูลอยๆนิดนึง
เป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ
เป็นผู้ฟังที่ดีเอ
อ่าเป็นผู้ฟังที่ดี
ออ้าว งั้นต้องถามหน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าคุณแพทเนี่ยได้เริ่มออกมาได้สักพักนึงแล้วนะเห็นว่าออกมาตอนแรกเนี่ยงงไปหมดถนนหนทาง
ใช่ครับ โอ้โหงงมากครับไม่ไม่ใช่แค่ถนนนะฮะทุกอย่างในชีวิตงงหมด
ค่ะ
การใช้ชีวิตปัจจุบัน
อืม
เรื่องเทคโนโลยีเรื่องสมาร์ทโฟนเรื่องตึกรามบ้านช่องอะไรเงี้ย
เออ อืม
มันเปลี่ยนไปหมดเลยครับผมก็ต้องพยายามอย่างหนักเหมือนกันนะในการที่จะเร่งปรับตัวเพื่อให้ใช้ชีวิตได้ปกติ
เห็นบอกว่าบกออกมายังยังไม่ได้ไม่ชินกับการไปไหนคนเดียวณตอนนี้ที่ไปไหนคนเดียวเป็นไปทำอะไรได้บ้างคะพี่แพท
คือ ไม่เคยไปไหนคนเดียวเลยไปไม่ได้ครับไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่ชินแล้วเราก็ไม่รู้จะไปยังไงด้วย
อืมอืมอืม
ครับต้องต้องมีทางพี่เท็ดดี้เพื่อนๆหรือไม่ก็ครอบครัวไปด้วยตลอด
ค่ะ
มีอะไรที่ยังอยากทำอยู่ไหมฮะเห็นบอกว่าเออโทรศัพท์มือถือเล่นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากกีตาร์ตื่นตาตื่นใจมากกับเอฟเฟกต์กีตาร์รถไฟฟ้าใต้ดินข้างบนที่พี่แพทไปมายัง
ครับ ใต้ดินยังไม่เคยนั่งเลยครับใต้ดิน
เนาะต้องไปต้องไปต้องไปลองใช่
ยังเลยยังเลยแต่มีอีกหลายสิ่งนะฮะที่ที่อยาก
อืม
ค่ะ
จะอยากจะทำอยากจะไปอีกหลายสถานที่ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามัน
อืม
ช่วงนี้คิวงานแน่นมากฮะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวเวลาที่เราจะไป
อืม
ทำในสิ่งที่เราอยากทำสักเท่าไหร่
ค่ะ
เออ
แต่ว่างานที่ทำทุกวันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากทำนะก็มีความสุขแล้วก็ รู้สึกแบบอบอุ่นที่ได้ไปเจอแฟนเพลงตามที่ต่างๆ
ค่ะเพลงก็เยี่ยมนะคะกระแสการตอบรับก็ดีเห็นบอกร้านกาแฟตอนนี้คนต่อแถวยาวถึงเชียงใหม่เลยจริงไหมฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็เวอร์ไป
กว่าจะได้ทานที่ร้านเนี่ย
อันนั้นเกินไปฮะ
อ๋อเกินไปขอโทษทีค่ะ
กรุณาอยู่ในความเป็นจริงด้วยนะ
โอเคค่ะ
แต่แล้วแต่
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วสอง
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยว
หยอกหยอกหยอก
นะตั้งแต่เช้า
ไลฟ์โค้ช
หยอกพี่เป๊ก
happy
อาจารย์
หยอก
happy เอาแต่ว่าคิวแน่นจริงๆเห็นบอกยืนรอ
อาจารย์
ใช่ครับ
นานนะลูกค้าแน่นมาก
ใช่ครับเป็นเป็นร้านที่คุณอาก็ตั้งใจจะให้ผมออกมาจากภายในแล้วก็ออกมาบริหารร้านอะไรเงี้ยเพราะ
ค่ะ
อืม
เปิดจริงๆเขาเปิดตั้งไว้หลายปีแล้วฮะ
ค่ะ
แต่ว่าพอออกมาก็อย่างที่เห็นนะฮะก็งานชุกแล้วก็ได้รับการตอบรับมากนะฮะทางร้านก็ยังเป็นคุณอาที่ยังดูแลอยู่แล้วก็
เออเออ
แล้วก็ได้รับการต้อนตอบรับจากแฟนคลับที่แวะเวียนเข้าไปไป
ค่ะ
ดูงานศิลปะไป
อืม
ฝากของที่อยากจะมอบให้เราไปเขียนเขาเรียกอะไร
ค่ะ
friendship หรืออะไรอะไอ้สมุด
friendship ค่ะ
friendship
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างบางทีกลุ่มแฟนคลับหลายๆกลุ่มก็ไปจัดกิจกรรมอะไรต่างๆที่นั่นก็มี
ค่ะ
สมมติใครอยากแวะไปชิมรสชาติกาแฟไปได้ที่ไหนฮะร้านอยู่ตรงไหนคะพี่แพท
ชื่อร้านวัตเนะครับอยู่ถนนราชพฤกษ์ครับก็น่าจะ
ค่ะ
search หาได้ไม่ยากครับ
ไปวันไหนเวลาไหนถึงจะเจอกับแด๊ดดี้นี่หลายคนอยาก
อืม
โอ้โหช่วงนี้ยากจริงเพราะว่าเวลาพักผ่อนยังน้อยเลยครับตอนนี้
รู้ ค่ะ
ต้องต้องต้องขออภัยขอโทษด้วยฮะแต่ว่ามี
อืม
standee นะครับไปถ่ายรูปคู่ได้
อ่า
อาจจะพูดไม่ได้อาจจะตอบโต้อะไรไม่ได้แต่ว่าก็เหมือนกับใกล้ชิด
เออดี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 
หลายคนบอกอ่ะ
เออ
standee งั้นขอเมจิกเขียนอะไรสักนิดหนึ่ง
อยากจะเขียน
ตรงจุดตรงจุดที่ต้องการได้ไหม
คันมือเหลือเกินเออเอาต้องย้อนถามไปอีกนิดนึงนะเมื่อกี้เนี่ยคุณแพทเล่าให้ฟังนะว่าออกมาจากด้านในแล้วโอ้มีอยากจะทำอะไรหลายต่อหลายอย่างแล้ววันนั้นวันนั้นเนี่ยวินาทีนั้นที่คุณแพทเดินออกมาจากออกมาจากเรือนจำเนี่ย คิดเลยไหมว่าสิ่งเนี้ยจะไม่ทำอีกแล้วอยากจะให้ฝากตรงนี้ถึงเยาวรุ่นหน่อยเยาวรุ่นที่ฟังอยู่ค่ะตอนนี้
โอ้โห จริงๆคิดมานานแล้วสิ่งที่จะไม่ทำเนี่ยคือแน่นอนอย่าไปทำผิดกฎหมายฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่เรื่องยาเสพติดนะทุกอย่างที่มันผิดกฎหมายอย่าไปทำแล้วก็อะไรผิดศีลธรรม
ค่ะ
ผิดทำนองคองธรรมอย่าไปทำนะฮะเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตเราเราพังพินาศแล้วก็การดำเนินชีวิตต่างๆมันถ้าถ้าถ้าเข้าไปในเรือนจำแล้วอ่ะมันมันเสียอนาคตเสียโอกาสอะไรอีกเยอะแล้วก็ในเรือนจำไม่ใช่สถานที่ที่น่าอยู่ไม่ใช่สถานที่ที่สบายนะทุกอย่างถูกจำกัดหมดทุกด้านเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมอยากจะให้ ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับอย่าประมาทแล้วก็อย่ามองผิดเป็นถูกผมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับก็อยากจะให้ดูชีวิตผมเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าจะต้องต่อสู้แล้วก็ผ่านแล้วก็ชดใช้อะไรมาบ้างสูญเสียอะไรมาบ้างตรงนี้ก็อยากจะฝากให้ให้ทุกคน ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากๆอย่าไปทำผิดกฎหมายเลยครับครับ
นะเนี่ยจากแดดดี้นะ
นี่ เตือนใจนะ
โอ้
ฟังแล้วก็ซาบซึ้งเดี๋ยวกระเป๋าสตางค์ที่เป๊กขโมยพี่ในห้องแต่งตัวเดี๋ยวคืนให้ทุกคนเลยนะคะ
รีบคืนเลยรีบคืนเลยนะอะ
ค่ะ ขอขอ
แต่ละท่านว่าหลังจากนี้หลังจากนี้เนี่ยมีงานละงานเยอะละเรามีการวางแผนยังไงบ้างสนุกกับงานแค่ไหนคะคุณฟ้าก่อนเลย
ก็ เราพยายามจะหาเวลาในการทำซิงเกิลใหม่เนื่องจากเพลงของพี่แพทเขาทำไปเยอะมากของอาจารย์เขาแต่งไปเยอะเราก็
อืม ค่ะ
อยากจะให้มันมีความต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆจะทยอยทำมีเวลาว่างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้โหคุณหมอคุณหมอพูดดีมากเลยค่ะ <laughs> เนี่ยในหูบอกโอ้โหคุณหมอคุณหมอพูดดีแบบบุคลงบุคลิกดูหล่อดูดีมากเลยเป๊ะมากคุณหมอนะคะคุณหมอพี่คุณฟ้า
ครับ อดีตครับอดีตครับผม
อดีตอดีตอดีตคุณเปรมค่ะคุณเปรม
ครับก็เอาเรื่องระยะสั้นๆแบบเอาใกล้ๆก่อนแล้วกันนะเรื่องคอนเสิร์ต
อืม
ตอนนี้เราก็เริ่มซ้อมกันแล้วก็พยายามจะแบบว่า ทั้ง
ใช่
ทั้งความสนุกใช่เตรียมโชว์ให้ดีที่สุด
คือจะเตรียมโชว์ให้มันดี
อืม
เราเราได้รับการว่าจ้างมาเยอะมากนะฮะตามโชว์ตามร้านต่างๆแล้วก็
ค่ะ
คือที่แน่ๆคือพวกเราห่างจากเวทีคอนเสิร์ตไปนานมากแล้วก็เราก็ค่อนข้างแบบยิ่งจะต้องแบบเตรียมตัวให้มันพร้อมที่สุดเพื่อที่จะโชว์ให้ทุกคนสนุกไปกับเรา
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็มีมีอยู่เพลงหนึ่งที่เราซ้อมกันค่อนข้างเน้นมากก็
อืม
คือเพลง Happy Birthday
<laughs> ทำไมต้องเน้นเพลงนี้ฮะ
สำคัญนะ สำคัญสำคัญ
ก็คือว่าเป็นมันเป็นเพลงสากลเพลงเดียวของวงเราที่เราจะโชว์ เราก็เลยต้องเน้นเน้นกันเลย
อ๋อเพลงสากล
ใช่ครับ
เออทุกคนไปที่ไหนทุกคนก็ต้องให้ร้องอวยพรนะ
ค่ะอ่ะคุณผู้ชมได้ยินแล้วนะไปงานถ้าไม่มีวันเกิดก็ต้องขอนะเพลงนี้จำเป็น
ใช่ครับ
เออ
นะเพราะ
ไม่ไม่วันเกิด
เออ
ว่าซ้อมมาแล้วนะ
เราก็เราก็จะเล่น
ไม่มีเกิดก็
ค่ะ
เราก็จะ
เออ
ก็ต้องอยากเกิด
เล่นเล่นเล่นเผื่อล่วงหน้าไว้
ค่ะ ทีนี้ถามว่าฟอร์มวงเรียบร้อยแล้วในยุคนี้เป็นยุคบอยแบนด์ด้วยค่ะแล้วก็เขาก็จะมีแบบบางวงเขาก็จะมีท่าเต้นพร้อมกันอะไรสักนิดนึงขยับอ่า Power Pat จะมีให้เห็นแบบนั้นบนเวทีคอนเสิร์ตไหมอ่ะเคิร์ฟสักนิดนึงหรือว่าอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
เนี่ย เออ อืม เออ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 
มัน
ผมว่าน่าจะไม่ได้นะ
ห่วงเรื่องไขข้อจริงๆมัน มันเริ่มมันเริ่มไปกันแล้ว
ดูเครียดอ่ะ
เห็นบอกกินอาหารคลีนเมื่อกี้นี้แป๊บเดียวไขข้อมี
คือ
คลีน
ปัญหาแล้ว
เรากินคลีน
คือเราเป็นวงล็อกนะ
คลีนแต่เราไม่ได้กิน
เราเป็นวงล็อกครับ
อันนั้นเขาบอยแบนด์นี่โอแบนด์ไงครับ
พวก
โอ้โห ดูดูน้องเจี๊ยบดูกังวลเอออย่ามาถามอะไรผมเลยอย่าให้ผมเต้นอะไรอีกเลย
ค่ะ ถ้าเขาให้เต้นสักนิดหนึ่งคุณพอจะไหวไหมฮะ
ได้ไหมคะเจี๊ยบ
ถ้าสมมติว่าพี่แพทบอกเออขยับไปสักนิดนึงวงเราอะไรอย่างเงี้ยคุณไหวไหมฮะ
เออ น่ะ
มันจะไม่เข้ากับวงอะสิครับ
จะไม่เข้าใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้
ไม่เป็นไรได้เจี๊ยบเจี๊ยบคนเดียวได้
จริงป่ะฮะคุณเจี๊ยบสามารถเต้นได้เหรอฮะ
เข่าก็ไม่ดีเหมือนกัน
โอ้ยสายตาดูกังวลมาก
อะไรแหละ รีบเลยรีบเลยอ่ะ
ค่ะ
คุณคุณแพทบอกเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่างานจะเยอะแต่ว่ายังสามารถรับงานได้อยู่ฝากผลงานฝากวงหน่อยนะคะว่าติดต่อจ้างงานได้ที่ไหนบ้างค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเรามีซิงเกิลนะครับเพลงต้องคำสาปนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับทาง YouTube Channel นะครับของทางข้าวสาร Entertainment นะครับช่วยไปกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็เพลงต้องคำสาปนะครับตามสตรีมมิ่งตามที่ต่างๆนะครับรวมถึงเอ่อเอ่อ ของที่ระลึกที่จะออกมาด้วยนะมี photobook อะไรต่างๆก็ติดตามได้กับทางค่ายข้าวสารเลยแล้วก็ยังจะมี
อืม
คอนเสิร์ตนะครับตามสถานที่ต่างๆไปให้กำลังใจกันด้วยนะฮะส่วนผู้ที่จะติดต่องานจ้างงานโชว์อะไรต่างๆก็ติดต่อได้ที่ค่ายข้าวสารเลยนะครับผม
ค่ะ
ค่ะพี่แพทย์ขาขออีกหนึ่งคำถามเห็นบอกว่าตั้งใจไว้ที่อยากจะบวชณตอนนี้คิวยังไม่ได้เลยมีแนวโน้มว่าจะเป็นปีหน้าหรือว่ายังไงเพราะว่า
อ๋อแน่นอนแน่นอน ไม่ครับปีนี้เลยครับปีนี้แล้วใช่ครับคุย
ปีนี้เลยเพราะว่าสาวๆก็เตรียมจะถือหมอนอยู่ จะประมาณเดือนไหนฮะพี่แพท
อ๋อต้องเตรียมกี่ใบฮะเนี่ย
ต้อง ต้องเป็นหมอนข้าง
เป็นอะไรวายอะไรวาย
ยาว
เตรียมที่นอนเถอะ
อะไรคุณจี
ๆเขาไม่ได้ชวน
เตรียมที่นอน
ไม่คือพูดเปิดทางไงค่ะว่าเตรียมหมอนไว้หลายใบ
อ๋อ
บวชบวชเมื่อไหร่ครับแพท
อันนี้ไม่ต้องเตรียมเดี๋ยวอันฝั่งนี้ถือไปเองจากที่บ้าน
เอาไปเอง
คือเบื้องเบื้องต้นเราคุยกันภายในครอบครัวว่าอาจจะเป็นช่วงก่อนเข้าพรรษาที่จะถึงนี้
ค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อแล้วเบียดเมื่อไหร่ครับ
ก็ต้อง
โอ้น่าจะอีกนานฮะเพราะว่าทางครอบครัวไม่ไม่ปล่อยเรื่องนี้สักเท่าไหร่
อืมมิมิ
ค่ะ
อุ้ยหวง
ห่วงมากครับ
หวงหวงมาก
แสดงว่าตอนนี้โสดเหรอครับ
โสดสนิท
อ่า นี่ถามแทนทุกคนแล้วนะ ในสตูเนี่ยสาวๆมากันเต็มเลยพี่สะกิดถามให้หน่อยเขามีแฟนหรือยังโอ้โหถามให้แล้วถามให้แล้ว
ไม่มีเลยครับ ยังยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยคือตอนนี้กำลังสนุกกับงานมากๆ
อืม
อ่า
ค่ะสาวๆมาไม่ถึงพี่แพทหรอกฮะเพราะว่าพี่เท็ดดี้เขาคอยสแกนอยู่
โอ๊ต ใช่
วันนี้รู้จริงนะ
เออให้ไปร้องเพลงเขาก่อนอดทนรออีกไม่นาน
โอ้โอ้โอ้
อย่าร้องเลยอาย
อย่าอย่าอย่า
โอ้ยังเหรอ
เขาค่ะเพราะว่าแพทอยู่นี้
ให้พี่แพทร้องดีแล้วแหมวันนี้ขอบคุณนะคะวง
เอาเหรอเลย
PowerPat นะคะทั้งสี่ท่าน
ครับยินดีมากครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เรารอซิงเกิลหน้านะถ้ามาอีกเดี๋ยวเราขอเชิญมาที่สนามข่าวบันเทิงนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
อ่าวันนี้สมใจแล้วนะคะแฟนสนามข่าวเจ็ดสีเนี่ยรออยากจะชม
ค่ะ
สมใจใคร
สมใจคุณสจีหรือเปล่า
สมใจตัวเองหรือเปล่า
เช่นเดียวกันค่ะรอตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ได้ถ่ายรูปคู่หรือยัง
ก่อนหน้านี้ถ่ายไปแล้ววันนี้ต้องถ่ายอีก
เอ
เออ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้สนามข่าวเจ็ดสีหมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ค่ะ
อ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่วงนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ขอหรือบังคับคะเสียงเมื่อกี้